เปิดโรงงานวันแรก ช็อกค่าจ้างเหลือวันละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท หลังปิดหนีโควิด ฮือประท้วงไม่พอยาไส้ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กลุ่มคนโรงงานผลิตกระเป๋าส่งออกแห่งหนึ่งใน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ กว่า สามร้อย คน รวมตัวกันประท้วงเรียกร้องขอความเป็นธรรมที่หน้าโรงงาน หลังไม่พอใจที่ถูกนายจ้างบีบให้เซ็นสัญญาค่าแรงวันละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท หรือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่ได้รับตามกฎหมาย วันละ สามร้อยยี่สิบ บาท โดยทางบริษัทอ้างว่าไม่มีออเดอร์งานทำให้ขาดสภาพคล่อง จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ต้องหยุดงานยาวถึง สาม เดือน ก็ได้รับผลกระทบกันอยู่แล้ว โดยทางแรงงานก็ยอมรับเงินชดเชย ช่วงที่ต้องหยุดงานตามที่บริษัทเสนอวันละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท เพราะเข้าใจในสถานการณ์ แต่พอมาวันนี้ซึ่งเปิดงานวันแรก พนักงานก็เดินทางมาทำงานตามปกติ แต่ทางบริษัทบอกว่าไม่มีออเดอร์ จะจ่ายค่าแรงให้เพียงวันละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท หรือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างแรงงานจึงไม่พอใจได้รวมตัวกันออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม โดยขอให้บริษัทจ่ายค่าแรงให้ตามปกติวันละ สามร้อยยี่สิบ บาท แต่หากไม่มีออเดอร์งานจริง ก็ขอให้จ่ายตามพรบแรงงาน คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง หรือวันละ สองร้อยสี่สิบ บาท หากทางบริษัทไม่ยอมจ่ายตามที่เรียกร้องก็จะเดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรมต่อไป พร้อมทั้งขอให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแลช่วยเหลือแรงงาน ตัวแทนของกลุ่มแรงงานบอกว่าที่รวมตัวกันออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมในวันนี้ เพราะถูกนายจ้างบีบให้รับค่าแรงตามที่บริษัทเสนอ คือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือวันละ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทของค่าจ้างปกติ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็หยุดงานไปถึง สาม เดือน ก็ได้รับค่าแรงเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ก็เดือดร้อนกันอยู่แล้ว เพราะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพราะแต่ละคนมีภาระหนี้สิน ค่าเล่าเรียนลูก อีกทั้งค่าครองชีพที่สูงขึ้น กลับมาบีบลดค่าแรงอีก ก็อยากให้บริษัทเห็นใจแรงงานด้วย เพราะแต่ละคนก็ทำงานที่นี่มาไม่ต่ำกว่า แปด ปี ถึง สิบ กว่าปี หากไม่จ่ายค่าแรงงานให้วันละ สามร้อยยี่สิบ บาท ก็ขอให้จ่ายตามกฎหมาย คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ